ต้องต้องต้องเหมือนวีเทคที่ปาสโมกกันเพื่อนรักก่อน
มาปุ๊บเราก็หนีก่อนเลยอันดับแรก นี่ลงนี่ก่อนเลย ซ้อมมือ
ออก แล้วหนึ่งคน
มาเปล่ามีมาไหม
เหมือนจะมีมานะ ซ้ายมือ
ขายล่มกลางเอ้ยล่มเป็ดใครอ่ะอ๋อ ใจล่มเป็ด
Have a safe and pleasant stay.
ห้องเปิดแล้วนะครับ
เนี่ยแต่ว่าเราเอาวิ่งไวไหม
เอาครับ
เกาะเกาะนี่ครับเกาะเกาะอยู่นี่เกาะอยู่นี่ครับ
ครับผม
เกาะอยู่นี่เกาะอยู่นี่
เกาะข้างล่างมีอีกนะ
มีอะไรพี่ ผมเก็บเงินพวกผมก็ ไปแล้ว
ในทองนะข้างในทองอยู่ข้างในนะ แน่คน คนหรือบอทวะ
เฮ้ยตาป่าพี่เชื่อผมดิบอส บอสพี่บอส
โอ้
จริงด้วย
บอสบอสปะวะ เฮ้ยคนจริงวะพี่ คนคนจริงด้วยพี่ผมเชื่อเชื่อแล้วก็ได้ไอ้เหี้ยคนคนพี่คนคนคน ตีนของผมเต็มเลย อาเป็นเพราะเรา
เขาออกป่ะ เฮ้ยมีใคร zipline มารถผีออกอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เขาโดดแล้วเขาโดดแล้วพี่พี่ตีมาตามผมหน่อยตามผมหน่อย
เข้าพี่หลังเข้า
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่ตี
หลังเข้าหลังเข้าพี่
ตัวหนึ่ง ลูบูนะลูบูนะระวังระวัง สวยพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผม เอฟ ซี Rapid นะครับ ลูบูบอก F เอฟ ซี Rapid ครับ
เอฟ ซี Rapid เอฟ ซี Rapid คือใครเฮ้ยมีเท้ามา
Enemy eliminated.
เอฟ ซี Rapid เขาว่าอย่างนั้น อ่าตีนู้นเขาออก
ตีแล้วพี่ตี ใช่ครับ
ลองไปสิ
นอยกอ
เขาเขายิงกับใครอยู่ไม่รู้พี่ เขาเขาอยู่ข้างล่าง
โอเคโอเคกำลังไปพี่ไปนะ
อ๋อพี่นอยกนอยก เขาใช้วงยานะพี่ระวังนะ พี่ก๊อฟพี่พี่ก๊อฟพี่
ตี
อ้าวพี่ก๊อฟไปไหนอะ
พี่จะอ้อมไปอีกฝั่งนึง
โอ้โหพี่ เออพี่พี่ก๊อฟใจเย็นไว้พี่แข็งไว้พี่ แข็งไว้นะพี่แข็งไว้แข็งไว้ เขาไม่กล้าเข้าหรอกเพราะว่าเราแมวหมูอยู่แล้ว
ไปไหน
นี่นี่ข้างหน้าเนี่ยเห็นมาแล้วมาแล้ว หมดไหมหมดไหม
หน้าผมตีหนึ่ง
เดี๋ยวไปกำลังไปหมีแข็งไว้หมีแข็งไว้แข็งไว้หมี หมีต้องแข็งไว้หมี มีสลิงไม่ได้ด้วยวะ
หน้าผม ควันในควันระวังระวัง ย้ายย้ายที่เลยย้ายที่ย้ายที่ไม่รู้แล้วตรงนี้ย้ายย้ายย้าย
ใครแม่งดาบ
ตรงนั้นนะ สวย
วินโดว์
โอ้พี่
สวยพี่ขึ้นไปบนตัวหนึ่ง
หมดไหมหมดไหม
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนระวัง
เจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วนะเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เดี๋ยวผม ครับเดี๋ยวเพิ่งเข้าพี่ใจเย็นแป๊บนึง
โอ้ขอบคุณครับพี่เล้งพี่ผมยังไม่ลุกเลยพี่กลางวงยาซะแล้วขอบคุณครับ
แต่รอเลยพี่รอเลย
โอ้โห ล่วงนะล่วงนะเข้าเลยก็ได้ครับ
หมดไหม
โอเดนนะ
ยังไม่หมดไม่หมดเขาก็เลยสโมกกัน
โอ๊ตโอ๊ต
เฮ้ยใคร
อยู่นี่อยู่นี่เล่นสโมกหน้าผม
อ๋อ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนข้างบน ไอ้ตี
โอ้ยขึ้นไปจ้าเอ๋หลานตาเลย <laughs> ขึ้นไปจ้าเอ๋หลานตาเลย
วิ่งขึ้นไปข้างบนนะเพราะเขารอ skill
บนอยู่บนหน้าพี่ตี
โดดมาแล้ว
โดดไปแล้วเขาโดดไปแล้ว
โดนนะพี่โดนนะครับโดนนะพี่
รถ เอ
ใครเจอยกไวบอกนะใคร ได้ยกไวครับ
นี่เนี่ยหมีเอาที่ผมมาก็ได้ยกไวอ่ะเอาเอายกไวอะไรมา ยกไวไปเอาสีฟ้ามา
ขอบครับ
เดินก็ตามมาพี่กันอะไปเลย
เดียวพอทีก็ได้
ครับ
Half of the teams are eliminated.
เดินไปส่งส่งก็เจอ
The safe zone is collapsing.
นี่นี่นี่มีรถอยู่ที่พี่นี่
มีรถอยู่ที่พี่พี่ก๊อฟอยู่ไหนนี่พี่
แต่เป็นรถสองนะขับไปไหนแล้วไม่รู้ขับไปไหนแล้ววะ นี่นี่นี่ขับมานี่ละขับมาอยู่ตรงฮอพี่เนี่ย ติดติด ติด ติดไม่พอ
ก๊อฟเอาเลยพี่ยัดยัดเลย
อยากจะยัดอยู่ติดคนเดียวตัวเดียว
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
Enemy eliminated.
โอ้โหเข้าหัวไปเลย ยัดไปพี่ยัดไปยัดไป
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
คนนั้นน่ะ แตก
เอานี่ไงไก่ทอด
อยู่ไหนพี่ล้มล้มไหนล้มตรงนี้เหรอ
ตรงนี้
Airdrop has been delivered.
ตรงนี้
ค้างอะไรอ่ะทำไมมันค้างอะไรเอ่ย จับหลัง ใส่คอขาดไปเลย
โคตรเจ็บเลยตรงนั้น
มีตัวโดด เดี๋ยวลูบูลูบูลูบูแตกยัง
ยังล้มอยู่เลย
ยังพี่ยังเหลือลูบู
Enemy is near. Engaging the enemies.
คน หรือบอท น่าจะบอทแหละ โดดไม่อยู่ เออ นี่โดดลงใหม่
The safe zone is collapsing.
โอ้โหเหี้ยรู้งานด้วยไอ้สัตว์
The airdrop.
Down to the last five teams.
อย่างไรระเบิดวะ
Airdrop has been delivered.
เทศกาลอะไรเขาจุดพลุกันเนี่ย
ลงใหม่
ไม่เจอ
ไม่มี
อยู่ข้างนอกนั่นน่ะยิงสไนอยู่
ถ้าไม่มีก็แสดงว่าอยู่แถวๆผม
โอ้ยฝั่งนู้น
The safe zone is collapsing.
ฝั่งโน้นเหรอโอเค
แต่เขายิงผมอยู่นะ ใช่ไหม
อยู่หลังคา หลังคาบ้าน โดดลงมาแล้ว สามตัว
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
I'm guarding this spot.
นัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่งแตกเกาะแตก
อยู่นี่ตัวหนึ่ง รูบูรูบูตัวเนี้ย
โดดลงมาแล้วนะ บ้านล่าง
Enemy spotted.
เป็นแจ็คนะระวัง
มันต้องเข้าวง โดดมาแล้วโดดโดดรูรูบูอยู่นี่นะ รูบูอยู่แถวเนี้ย
โดนระเบิดโดน สวยยิงโดนร้อยห้าสิบตัวนั้นอ่ะ
เข้ามาแล้วนะ
ไอ้นี่รูบูอยู่นี่ นี่ใครปาฟันอะไรอ่ะ
เข้ามาพี่เข้ามา
โอ้เขามีปาก ปาก
เขามีปากเยอะ